Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาจำแนกหน้าของพลูงาช้างกันนะคะ เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็จะอาจจะเคยได้ยิน
พลู Enjoy พลู P&J แล้วก็พลู Glacier นะคะ
ในความคิดเห็นของเรานะ ในความรู้สึกของเรา ก็คือพลูงาช้างบ้านเรานี่แหละ แค่มีอีกหน้าหนึ่งนะคะอ่ะสามหน้าเลยให้ดูที่พูดถึงเมื่อกี้สามหน้านี้คือพลูงาช้างนะคะ เพื่อนๆ มาจากกอเดียวกันนะคะ มาจากกอเดียวกันเลย
เรามาพูดถึงตัวแรกนะคะก็คือพลู Enjoy นะคะ มาดูกันเลยค่ะ
Enjoy นะคะ Enjoy คือสีขาวกับสีเขียว โดยที่ไม่มี splash คือถ้าพูดกันง่ายๆ คือเหมือนเราเอาสีระบาย ป้ายปืดเลย เป็นปื้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ป้ายครั้งเดียวปุ๊บก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่คือ Enjoy ส่วนตัวนี้นะคะเพื่อนๆ P&J นะคะ Pearl and Jade นะคะ ตัวนี้จะสีคล้ายๆกับเราเอาแปรงสะบัดสะบัดสีใส่นะคะ ก็จะเป็นลายแบบสะบัดแปรงอย่างนี้ เขาก็จะสีคล้ายๆกับตัวนี้นะคะ ราชินีหินอ่อนของบ้านเรานั่นแหละ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คล้ายกันไหม สีจะเป็นแบบสะบัดสะบัดนะ โอเค แล้วหน้าที่ 3 คือนี่ค่ะ
ตัวนี้คือ Glacier นะคะ
ตัวนี้จะมีความพิเศษก็ตรงที่ จะมีสีเขียวเข้ม เพื่อนๆเห็นไหม ด้านนี้จะเป็นเขียวเข้มนะ เนี่ย เขียวเข้ม เขียวอ่อน เห็นไหมคะ ถ้าเป็นตรงนี้ก็คือเขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็สี silver แล้วก็สีขาว คือจะมี4สีอยู่ใน1ใบ อ่ะ เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบ Enjoy นะคะ มีแค่สีเขียวกับสีขาวนะคะเพื่อนๆ โดยสีเขาอะค่ะ จะเป็นแบบเหมือนแปรงระบายสีไปครั้งเดียวปื้นหนึ่งนะคะ P&J นะคะ จะเหมือนเราสะบัดสะบัดแปรงนะคะ สีก็จะหล่นเป็นจุดๆอย่างนี้นะคะ เหมือนการสะบัดสี
ส่วนนี้ Glacier นะคะ
จะมี4สีใน1ใบนะคะ ก็คือเขียวเข้ม เขียวอ่อน สีเทาๆ silver นะคะ แล้วก็สีขาว เห็นไหมคะ นี่ก็คือ พลูงาช้างนะคะ ทั้งหมดเลย แค่ มี3แบบ3หน้าให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ อ่ะทีนี้มาคุยกันพลูงาช้างอยู่เนี่ย ให้สังเกตสักประมาณ 80% ของต้นไม้ที่เพื่อนๆมีอะว่าหน้าเขาอะเป็นประมาณไหน เพราะ P&J เอ้ยคอ Enjoy เนี่ยนะคะเขาก็อาจจะมีสีเทาอะสี silver อะ แปะอยู่ก็ได้มานิดนึง คือไม่เยอะอะค่ะ อาจจะสักประมาณ 10% หรือ 5% ในใบหนึ่งนะคะ คือจะไม่ได้ยาวแบบยาวแบบนี้ ยาวแบบเยอะอย่างนี้ แล้วก็ต้องดูว่าใบที่ 1 2 3 ของเขาเนี่ย เป็น Enjoy ไหมนะคะ ถ้าเกิน 80% แล้วก็ถือว่าต้นนั้นเป็น Enjoy นะคะเพื่อนๆ เราต้องดูใบส่วนมากนะคะ ว่าเป็นในแนวทางไหน เช่นกันนะคะ ใบนี้ P&J บางใบอาจจะไม่มีกระเลยก็ได้ แต่ในเส้นนั้นน่ะ ใน ต้นนั้นน่ะเขามีกระสักประมาณ 80% เราก็ถือว่าต้นนั้นเป็น P&J นะคะ เช่นเดียวกับ เกเซอร์นะคะ ก็เช่นกันเลย นะคะ บางใบอาจจะไม่มีติดสี silver สีเทาเลยก็ได้ แต่ 70-80% ของ ต้นนั้นเนี่ยมีสีเทาอยู่ ก็ถือว่าเป็นเกเซอร์นะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเป็น สะสมเนาะสะสมพวกพลูต่างๆ อยากได้เก็บเป็นคอลเลกชันของตัวเองนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆลองทายกันว่า ใบเนี้ย คืออะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะนี่เห็นไหมมีกี่สี มีเขียวเข้มนี่นะคะ เขียวเข้ม เขียวอ่อน silver แล้วก็ขาว ตัวนี้นะคะกอเนี้ย ก็คือเกเซอร์นะคะเพื่อนๆกอนี้นะ ใบนี้ก็ใช่เห็นปะคะเนี่ยใบนี้ก็ใช่เนาะ ใบนี้ เห็นไหมคะว่าใบนี้มีเขียวเข้ม เขียวอ่อนแต่ไม่มี silver ใบนี้เห็นไหมคะ มีเขียวเข้ม เขียวอ่อน สีขาวแต่ไม่มี silver แต่ใบนี้เนี่ยก็มีเขียวเข้ม เขียวอ่อน silver ขาว ใบนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมคะ ในกอนี้ต้นเนี้ยมันก็ไม่ได้จะเป็นเกเซอร์ซะทุกใบทีเดียวนะคะ ก็จะมีหลุดมาบ้าง แต่โดยส่วนมากเนี่ยมันก็คือเกเซอร์ถูกไหมคะ นี่แหละที่กำลังจะบอกเพื่อนๆว่าให้ดูใบส่วนมากเป็นหลักนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ